จิตเลี้ยงปลานะฮะ อืมแต่ก็ปล่อยมัน ที่ปล่อย ปล่อยมัน
เสียก็บ่เอาน้ำใส่หรอกว่า
ค่อย
ตั้งเสียแล้วใส่
ค่อยๆปรับ
มีแต่เที่ยวเลย
มันค่อยๆปรับปลามัน นี่ เข้าไปทั่ว แต่มันสิน็อกน้ำตาย มันก็จะค่อยๆลอยออกมา
อืมมันตายสิ
แต่มันเฉียดไปเฉียดมา
มันว่าจักโตบ่
เจ็ดสิบ มันค่อยๆปรับ ปรับสภาพ มันน้ำประปานะ
เอาปลาแล้วอาดอันนั้นใส่เนาะ
อยู่ไปอยู่มาเนาะมันก็จมเองมัน เนี่ยตายอีกแล้ว มันหายไปได้หมด ในป่า
ตัวนี้มันสิตายคือกันติ
อืม ไทยสาม
ตายแล้ว
เจ็ดห้าสามสิบห้าสามร้อยสามร้อยกว่าตัว สามร้อยตัว พอพ่อมันต้องลงเป็นพันตัว
แต่มันสิบอกเอาพัดตัวพัด
ลงหมดเลย
สิบถุงสินะ